มาตามกันแบบยาวๆนะคะ เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวทั้งของรองหนึ่งก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิที่ไปสภาอยากจะยื่นหนังสือผ่านไปยังประธานวุฒิสภาเพื่อจะให้ดำเนินการกับกรรมการปปชที่ถูกกล่าวหาในขณะที่อีกด้านหนึ่งทนายความของบิ๊กโจ๊กเองวันก่อนไปที่สน.พหลโยธินใช่ไหมคะไปแจ้งความว่าเอ๊ะทำไมตำรวจถึงไม่ดำเนินคดีกับรองหนึ่งพันตำรวจเอกภาคภูมิเลยในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยทางทนายของบิ๊กโจ๊กค่ะไปที่ปปชอยากจะขอความเป็นธรรมว่าอย่าส่งเรื่องคดีของบิ๊กโจ๊กจากปปชกลับไปให้ตำรวจนะเพราะว่าตำรวจเองก็เป็นคู่ขัดแย้งอยู่หลายนาย
น่าจะมีข้อสงสัยว่ามันหมิ่นเหม่ต่อการทำผิดตามพรบอุ้มหายหรือไม่ นะครับ แล้วก็การได้มาซึ่งพยานหลักฐานต่างๆ ถ้ามีความผิดตามพรบอุ้มหายเนี่ย มันจะยังใช้ประโยชน์ได้หรือไม่
นี่เป็นข้อสงสัยเพียงส่วนเดียวค่ะที่ทนายความของบิ๊กโจ๊กตั้งข้อสังเกตหลังจากไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับปปช.พร้อมคัดค้านการส่งสำนวนกลับมาให้ตำรวจทำคดีซึ่งยังมีข้อสงสัยอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลสำคัญอาจจะถูกจูงใจขู่เข็นหลอกลวงให้ใส่ความเรื่องการไม่ดำเนินคดีกับพันตำรวจเอกภาคภูมิและเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้มีการแถลงข่าวหลังจากได้ส่งสำนวนให้ปปช.ไปแล้ว จากข้อสงสัยเรื่องคลิปที่มีการส่งมอบทองกันนะคะทางนักข่าวของเราค่ะคุณพิธพงษ์จตุรพิธพรทีมข่าว เจ็ด เอช ดี ลงพื้นที่ไปหาจุดที่มีการส่งมอบทองหนัก สองร้อยสี่สิบหก บาทใกล้ๆกับสมาคมชาวปักใต้คือเป็นลานจอดรถอยู่ข้างอาคารซึ่งปัจจุบันน่ะสภาพที่คุณพิธพงษ์ลงไปมันก็เปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าตอนเกิดเหตุมาตั้งแต่ปีหกเจ็ดไงคุณกฤษดาตอนนี้มันปีหกเก้าแล้วต้นมงต้นใช่
อ๋อ ต้นมงต้นไม้แล้วเขาก็จะเคลียร์ปรับปรุงภูมิทัศน์ไป
ค่ะมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะตอนนี้ไปดูมันกลายเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างและเป็นเต็นท์จอดรถไปแล้วเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของสมาคมขอให้ข้อมูลแต่ขอให้ปกปิดชื่อปกปิดใบหน้าเล่าบอกว่าตอนที่เห็นคลิปที่ตำรวจเอามาแถลงเนี่ยยอมรับว่าตกใจส่วนตัวยังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นของจริงเพราะใช้มุมภาพถึงสามมุมในการถ่ายจึงเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการจัดฉากเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ไขข้อข้องใจเรื่องนี้ค่ะทีมข่าวของเราสอบถามไปยังบิ๊กเต่านะคะเมื่อวานเนี่ยท่านมาออกรายการมีเรื่องต้องคุยกับคุณกายสวิทนะคะซึ่งท่านก็ยอมรับว่าก็คิดอยู่แล้วแหละว่าบิ๊กโจ๊กก็คงมีข้อสงสัย หลังการแถลงข่าวแล้วก็อธิบายให้ฟังว่า วี ที อาร์ ที่ยาว สิบเจ็ด นาทีเนี่ยวัตถุประสงค์ที่ทำขึ้นมาเพื่ออธิบายความเชื่อมโยงของคดีให้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรซึ่งคลิปจริงก็อยู่ในสำนวนการสอบสวนที่ได้ส่งให้กับปปช.ไปแล้วเรื่องที่ว่าทนายของบิ๊กโจ๊กไปแจ้งความไว้เพื่อให้พนักงานสอบสวนเป็นคู่กรณีเรื่องนี้ก็มองว่าไม่มีผลต่อการสอบสวนเพราะคดีก็อยู่ในมือของปปช.เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอดูว่าปปช.จะยังไงจะคืนสำนวนคดีให้หรือไม่หากส่งคืนให้ก็จะมีแนวทางในการทำคดีด้วยและหากเห็นว่าต้องดำเนินคดีกับรองหนึ่งก็คือพันตำรวจเอกภาคภูมิตอนนี้ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยดำเนินการเพิ่มค่ะ
คือคลิปจริงเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ไอ้คลิปที่เราเอามาแสดงต่อ ให้ให้พี่น้องประชาเห็นวันให้น้องประชาชนเห็นในวันที่มีการแถลงข่าว มันเป็นคลิปแสดงให้เห็นคร่าวๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นคลิปทุกอย่างที่เข้าสู่สำนวนการสอบสวนมีการตรวจสอบเรียบร้อย
ส่วนประเด็นที่ว่าตำรวจอาจจะมีการข่มขู่พยานหรือชักจูงใจบังคับให้อีกฝ่ายให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นผลเสียต่อผู้ต้องหายืนยันไม่มีการดำเนินการใดๆแบบนั้นทุกอย่างดำเนินการภายใต้พรบอุ้มหายและยังแง้มๆให้ฟังนะคะว่าคำให้การของพันตำรวจเอกภาคภูมิตอนที่เอาทองไปมอบให้เนี่ยมองเห็นคนที่อยู่ในรถแค่สามคนแต่พยานบางปากบอกไม่ใช่ไม่ได้มีสามคนมีสี่คนแบบนี้จะเรียกขู่บังคับหรือเตรียมกันได้อย่างไรส่วนภาพสถานที่เกิดเหตุก็ไม่เหมือนกับในคลิปวิดีโอหลักฐานยอมรับว่าเพิ่งทราบข่าวจากเราเช่นกันยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้กังวลใจเพราะได้ให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้หมดแล้วแต่ที่น่าตกใจกว่าก็คือเรื่องที่ตำรวจที่ถูกทำร้ายร่างกายจากการทราบข่าวเนี่ยเราทราบมาก่อนหน้านี้มีทั้งหมดเจ็ดนายที่ไม่ยอมความได้มีการร้องทุกข์ไว้กับสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติแต่ที่เราไม่รู้ก็คือจำนวนเดิมที่มีผู้ร้องทุกข์คือ สิบหกถึงสิบเจ็ด นายนะคะ
เจ็ดนายเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในกลุ่ม ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คนที่ถูกดำเนินคดี อ่าเจรตำรวจสอบไว้เจ็ดนายเนี่ย พวกเนี้ยไม่ยอมไม่ยอมความก็คืออ่าเขาพยายามเกลี้ยกล่อมมีคนพยายามเกลี้ยกล่อมให้ให้ยอมแต่เจ็ดนายเนี่ยไม่ยอมเพราะฉะนั้นเจ็ดนายเนี่ยอ่าเดี๋ยว เราจะเรียกมาสอบนะครับ เราจะทำเรื่องนี้ใหม่นะครับให้ให้ให้ได้ข้อเท็จจริงนะครับ
ด้านพันตำรวจเอกภาคภูมิหรือว่ารองหนึ่งเมื่อวานนี้ก็เคลื่อนไหวนะคะได้นำหนังสือเนี่ยไปยื่นต่อโฆษกกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาเพื่อจะยื่นต่อให้กับนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาพิจารณาคำร้องยืนยันอย่างเป็นทางการว่าเหตุที่แจ้งความดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กเพราะรับไม่ได้กับพฤติการที่ผ่านมาคิดว่าถ้าปล่อยไปเดี๋ยวความเดือดร้อนต้องเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ก็ไม่อยากให้ตำรวจรุ่นน้องต้องกลายเป็นแพะรับบาปแทนบิ๊กโจ๊ก
น้องเขาก็บอกว่าต้องต้องทำอย่างนี้แหละ ให้ทำตามเขาเป็นวิธีการต่อสู้เอาแบบนี้ เดี๋ยวเขากลับมาแล้วเดี๋ยวเขา ก็ให้สัญญาให้อะไรอย่างนี้น้องๆอะครับ ว่าเดี๋ยวกลับมาก็จะจะช่วยเหลือในทางคดี แต่ในเรื่องความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ในเรื่องคดีมันไม่ใช่ว่า พอมันเกิดคดีขึ้นแล้วจะมาบอกว่ามันจบแล้วมันจบเลยนะครับ เราเป็นตำรวจเราก็รู้อยู่ว่า บางเรื่องมันเข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ย มันจะไป จบกันเลยแบบง่ายๆ มันมีขั้นตอนกระบวนการเวลาของมันอยู่
<laughs> นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะเรื่องเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กกับตัวเองเนี่ยมีเรื่องเดียวก็คือคดีมินนี่เทียบไม่ได้กับรุ่นน้องตำรวจหลายนายที่ถูกกระทำไม่ว่าจะเป็นถูกด่าก็ยอมรับว่าก็มีบ้างแต่น้อยแต่ก็มองว่าเป็นเรื่องปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คือเรื่องที่เรียกให้ไปรับเงินคืนแทนหนึ่งเอ่อสิบล้านบาทแล้วบอกว่าให้เอาเงินตรงนี้ไปเลยไม่ต้องคืนรองหนึ่งบอกว่าอันนี้แหละที่มองว่ามันไม่ปกตินะคะ
ให้ไปให้ไปรับเงินคืนสิงหาที่ผ่านมา แล้วผมก็เข้าพบตำรวจพฤศจิกาครับ สิงหาก็มีการโทรเข้ามา ต่อเนื่องหลายครั้งตามคลิปที่บอกที่ที่มา
ไม่ไม่ปลอดภัยกับตัวเอง
ให้ไปรับแล้วเอาเงินไปเลยอ่ะสิบกว่าล้านมันใช่ไหมอ่ะ ทั้งๆที่ผมออกจากท่านมาแล้วนะน้องๆลองคิดดูว่า เอาไปรับแล้วเอาเอาไปเลยให้เลยถ้าผมโลภผมก็คงเรียบร้อยไปแล้ว
คือทางรองหนึ่งเนี่ยบอกนะคะบอกว่าจริงๆคลิปที่เราได้ยินได้ฟังกันที่บอกว่ามีสักประมาณห้าคลิปเนี่ยอันเนี้ยอัดทีหลังแล้วแต่จริงๆก่อนหน้านี้มีแบบที่ไม่ได้อัดด้วยนะที่รองหนึ่งคุยกับสอเสือคือพูดประมาณว่าเอาพอรับทองกลับมาแล้วเนี่ยก็เหมือนให้รับว่าทองนี้เป็นของตัวเองเลยเขาก็รู้สึกว่าเอาถ้าอย่างเงี้ยมันก็แปลกๆแล้วจนนำมาซึ่งเนี่ยการอัดคลิปที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นต่อไปนะคะสำหรับการยื่นหนังสือต่อประธานวุฒิสภาก็เพื่อให้พิจารณาว่าการรับสินบนทองคำมีมูลน่าเชื่อมากน้อยเพียงใดเพราะตามกระบวนการไม่ใช่ใครก็จะปลดกรรมการปปช.ได้ขั้นตอนก็อย่างที่บอกต้องให้ประธานวุฒิสภาพิจารณาแล้วเสนอเรื่องไปยังประธานศาลฎีกาเพื่อตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระถึงจะส่งผลให้กรรมการปปช.ที่ถูกกล่าวหาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้จึงเป็นเหตุผลว่ารักษาการเลขาธิการปปช.บอกว่าได้มีคำสั่งให้เปลี่ยนความรับผิดชอบของงานไปดูแลหน้าที่ในส่วนอื่นชั่วคราวส่วนเรื่องจะส่งคืนให้ตำรวจหรือไม่ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปเพราะคดีไม่ปกติมีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงซับซ้อนกับบุคคลหลายฝ่ายต้องใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่จะมีคำสั่งออกมาทีนี้มันก็เลยมีคำแถลงการจากข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.เพราะว่าบางคนบอกว่า ถ้าศาลยังไม่ตัดสินก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สิ
เรายังพูดอยู่เลยวันนั้นว่าปปชเนี่ยย่อมาจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันปราบปรามการทุจริตเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราพบว่ามีกรรมการของสถาบันที่เราให้ความเชื่อถือในการตรวจสอบเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย
อืม
ไปมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันรับเงินรับทองจริงๆเนี่ย
ค่ะ
แล้วต่อไปเราจะไปไว้ใจใครคราวนี้ทางข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่เขาสังกัดปปชจริงๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าต้องแยกให้ออกนะ
อืม
ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่สังกัดสำนักงานปปชก็ทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตเป็นธรรมอยู่แล้วแต่กรรมการเนี่ยเอาพูดง่ายๆเอาแบบบ้านๆเลยใครไม่รู้สรรหามา
ค่ะ
ไม่ได้เป็นไม่ได้มาจากรากเหง้าของความเป็นปปชอย่างแท้จริงเนี่ยมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปเนี่ยถึงแม้จะยังไม่ถูกตัดสินน่ะแต่ก็ควรจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วหรือเปล่า
ใช่ ด้วยตำแหน่งกรรมการปปช.ที่มีใช่ตำแหน่งทางการเมือง และไม่อาจยึดมาตรฐานแบบนักการเมืองที่ยึดเก้าอี้ด้วยข้ออ้างที่ว่ายังไม่ถูกตัดสิน คือผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.เนี่ยต้องอยู่ที่มาตรฐานจริยธรรมที่สูงกว่านั้น ต้องปราศจากข้อเคลือบแคลงสงสัยและต้องกล้ารับผิดชอบต่อองค์กรมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็เลยบอกบอกว่าคราวนี้มันทำให้เสื่อมเสียกิตติภูมิขององค์กร เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเรียกร้องนะคะว่าให้กรรมการปปช.ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยให้ลาออกจากตำแหน่งโดยสมัครใจเพื่อปกป้ององค์กร รักษาศรัทธาของประชาชนและยืนยันว่าปปช.ยังคงยึดมั่นในความถูกต้อง พวกเรายืนหยัดเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตโดยตลอดไป คือกลายเป็นว่าข้าราชการและเจ้าหน้าที่บอกว่าลาออกเหอะถึงแม้ศาลจะไม่ตัดสินน่ะใช่ไหมคะ
ไม่ต้องรอให้ศาลตัดสินคือแค่อย่ามีมลทินมัวหมอง
อืม
แล้วก็จะไปต้องรอว่าให้ศาลตัดสินเราค่อยออกถูกไหมเขาก็จะบอกนี้เขาปกติก็ไม่ทำอย่างนี้ผมเห็นลักษณะคำแถลงการแบบนี้นะถ้าเห็นล่าสุดน่ะตอนนั้นเรื่องสตงนะตึกสตงนะที่จะเป็นแบบรวบรวมของข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ในหน่วยงานนั้นๆแล้วก็จะออกมา
ค่ะ อืม แล้ว อ่าค่ะ
พูดถึงจุดยืนนะของทางองค์กรของเขาว่ามันเป็นยังไงเพื่อให้สังคมสิ้นความเคลือบแคลงสงสัยว่าองค์กรถ้ามันมีเรื่องมลทินเข้ามาเกี่ยวข้องมันมีความมัวหมองบ้านเรายังไม่สะอาดแล้วเราจะไปเก็บกวาดบ้านใคร
อืม ค่ะ
ลักษณะจะคล้ายๆกันกับกรณีแบบนั้น
มีใบรับรองแพทย์ด้วยนะ
ข้อของทาง
พันตำรวจโทคริสที่ถือว่าเป็นพ่อบ้านเลยเป็นคนแบบจ่ายงงจ่ายเงินให้กับบิ๊กโจ๊กดูแลเงินอ่ะอ่ะ
ที่ ไม่รู้มือไหนมือซ้ายมือขวาแต่เอาเป็นว่าเป็นพ่อบ้านคอยดูแลให้หมดทุกเรื่องตอนแรกก็ยังคิดว่าส่งไปตรวจร่างกายเฉยๆไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเนี่ยเอกสารที่ไปตรวจร่างกายเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเป็นหลักฐานมาตัวว่าตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการกระทำของเขานี่รู้สึกจะโดนเรื่องไม่สมใจนายใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
พอไม่ถูกใจก็ถูกลงไม้ลงมือ
เออแล้วคือเวลาพอไปหาหมอเนี่ยคุณหมอก็จะถามไงว่าจะเอาใบรับรองแพทย์ไหมเขาก็เอามาก็คิดว่าเก็บเอาไว้เฉยๆแต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งหลักฐานตรงนี้จะกลายเป็นหลักฐานเพื่อจะมามัดตัวนายได้ส่วนหนึ่ง
อ่า อืมนะก็เดี๋ยวดูเรื่องนี้ก็มหากาพย์พอสมควรนะครับหลายคนบอกเฮ้ยมันจะอะไรเร็วๆนี้ไหม
อ่าค่ะ
คดีมันก็คงไม่ได้เร็วๆนี้หรอกเออก็หลัก
อีกนาน เออจนท่ามกลางมีกระแสข่าวว่าสงสัยบิ๊กโจ๊กหนีไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยซ้ำนะ
เมื่อวานนี้เขาก็ถามในรายการกันเลยนะแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าน้องกายเขาก็จะต่อสายโทรหาบิ๊กโจ๊กเลยแต่ว่าไม่ไม่ติดต่อไม่ได้แต่คุณสจียืนยันแล้วว่าไม่ได้ไปไหน
ค่ะ ยังไม่หนี
ก็ยังอยู่ที่นี่แหละนะเพราะว่าคดีมันน่าจะอีกยาวนานพอสมควร
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ